สวัสดีครับ อัปเดตข่าวสารฟุตบอล นิวยื่นข้อเสนอซื้อดิซาซี่หลังโมนาโก นิวคาสเซิลยื่นข้อเสนอให้โมนาโกพิจารณาเพื่อแลกตัวอักเซลดิซาซี่ไปร่วมทีม กองหลังวัย ยี่สิบห้า ปีมีข่าวได้รับความสนใจจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด แต่ทางฟุตแมร์คาโต้ระบุว่าตอนนี้ปีศาจแดงหันเหความสนใจไปยังกองหน้าเป็นลำดับแรก ทำให้สถานการณ์ของดิซาซี่ต้องรอไปก่อน โดยเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาสื่อฝรั่งเศสเผยตอนนี้ว่าสาลิกาดงกลายเป็นทีมที่ยกระดับความสนใจดิซาซี่ ซึ่งมีการส่งข้อเสนอให้โมนาโกพิจารณาแล้ว แต่ในรายงานไม่ระบุจำนวนตัวเลขที่สาลิกาดงเสนอให้ กระนั้นสื่อฝรั่งเศสมั่นใจว่าโมนาโกวางราคาไว้ที่ สี่สิบ ล้านยูโร เพื่อแลกกับแนวรับที่เหลือสัญญาจนถึงกลางปี สองพันยี่สิบห้า คาดการณ์ว่าการเจรจาของทั้งสองทีมจะดำเนินการต่อไปเพื่อหาทางออกร่วมกัน โดยช่วงที่ผ่านมาสื่อฝรั่งเศสรายงานต่อเนื่องถึงความปรารถนาของนักเตะที่ต้องการย้ายทีมเพื่อหาประสบการณ์ใหม่